ที่เราเห็นว่าคนบางคนเขาเปลี่ยนไป อาจจะเป็นเพียงเพราะว่าเขาเลือกที่จะอยู่ยังไงและจะปลอดภัยด้วยกันทั้งสองฝ่ายต่างหากละโยม เห็นคนบางคนเขาเปลี่ยนไปและคนบางคนก็ว่าเอ๊ะทำไมคุณเปลี่ยนไปแต่ถ้าเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นจากเดิมที่ไม่มีศีลและชีวิตเขามีศีลชีวิตเขาพัฒนาชีวิตเขาเจริญแล้วถ้าเราเจริญตามเขามีศีลตามเขาศีลเสมอกันทิฏฐิเสมอกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนประเภทนี้อยู่ร่วมกันเมื่อใดก็มีความสุขและเจอกันเมื่อไรก็ไม่ได้ขัดแย้งกันเพราะมีอะไรหลายอย่างที่เสมอกันคิดพูดทำดีๆเสมอกันแต่ถ้าหากเขามีศีลแต่เราไม่ได้มีศีลอะไรสุดท้ายมันก็จะเป็นความขัดแย้งและเมื่อเจอกันมันก็คงจะเจอกันแบบไม่ดีไม่ดีเรายังต้องเจอกันอีกนะโยมที่เจอกันได้เพราะวาสนา วาสนาที่ดีที่ทำร่วมกันไว้อย่างไรก็คงจะไม่ขัดแย้งกันชีวิตที่ขัดแย้งไม่ดีเลยไม่มีความสุขเลย ก็ขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่าวันนี้บางคนเขาอาจจะเปลี่ยนไปแต่เขาเลือกที่จะอยู่ยังไง จากการเปลี่ยนไปในครั้งนั้นให้ชีวิตเขาเจริญขึ้น ทั้ง ทุกคนที่อยู่ร่วมกัน ก็มองเห็นต้นกล้วยเหมือนกันว่าหรือต้นไม้ทุกชนิดหน้าแล้งเขาก็อาจจะต้องทิ้งใบหรืออาจจะต้องปรับตัวเขาให้อยู่ได้กับช่วงฤดูที่มีน้ำน้อย เพื่อให้อยู่ได้จริงๆวันนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆร่วมกันดังนี้บางคนเขาเปลี่ยนไปเพราะเขาเลือกที่จะอยู่ยังไงและเป็นความปลอดภัยทุกๆชีวิตขอเจริญพร